สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผมนะครับเอเมืองกาญนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับใน อี พี สอง กับบอนสีสาย dark นะครับคราวที่แล้วดู อี พี หนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมครับคราวที่แล้วมีบันดาลทรัพย์พรพระร่วง แล้วก็อะไรนะพญาขอมนะครับ ถ้าเกิดยังไงใครตามดู อี พี ที่แล้วไม่ทันก็เดี๋ยวกลับไปย้อนกลับดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกับ อี พี สอง ครับ วันนี้มีสองตัวครับที่มานำเสนอนะครับ เพราะว่าเป็นบอนสีสายดุสายดำสาย dark ที่ผมมีนะครับ ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นแรกกันเลยนะครับ มาดูฮะนี่ นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้องบอกเลยครับว่าในท้องตลาดค่อนข้างหายากนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครทำจำนวนออกมาครับ เป็นไงไหมครับ ดำไหม นี่ อันนี้ใบที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นใบที่เขาแตกขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากที่หัวเขายุบลงไปนะครับ นี่ แล้วออกมาใหม่นี่ก้านแข็งแรงเลยนะครับ นี่มีร่องรอยเพี้ยนิดหนึ่งเอ้ยลายแดงผมฉีดไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> ไอช่วงที่ไม้ไม่แข็งแรงมายุบตัวเป็นเรื่องปกตินะฮะนี่ นี่มาพร้อมกันหน่อเลยฮะ นี่ครับ นี่อาไม้ครับเดี๋ยวผมออกไปก่อนนะฮะ นี่ทุกท่านดูสังเกตใบนะฮะนี่ อันนี้เขาเป็นบอนใบยาวนะครับ ชื่อว่าทุ่งใหญ่นเรศวรครับอ่าหรือบอกชื่อนี่ เขาจะมีความคล้ายกับอะไรนะพรพระร่วงมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเขามีเม็ดสีชมพูแบบนี้ แต่ผมสังเกตนะฮะบอนสายดุนะฮะสาย dark เนี่ยแหละส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกคือกระดูกเขาจะดำแบบนี้นะครับ แล้วพื้นใบเขาจะดำนี่จริงๆพื้นใบพื้นฐานเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับดำแบบนี้เลยนะฮะ นี่พอใบใหม่ออกมาเขาจะแบบออกเรื่อยๆแดงๆนะฮะ อันนี้ผมไปเอามาจากใต้ต้นไม้นะฮะก็เลยมีคราบน้ำคราบอะไรนิดหนึ่งนะฮะนี่ดูดิใบโดน อะไรนะแมลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นี่ฮะจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือก้านเขาจะดำแบบนี้เลยนะครับดูดิครับนี่ก้านอวบเลย นี่มีหน่ออย่างนี้เดี๋ยวผมรอให้ใบนี้แตกออกมาดีก่อนครับอาจจะสักสองใบแล้วเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปทำประวัตินิดหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาแล้วก็มาแบ่งปันนะครับ นี่ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับนี่เขาตั้งชื่อตาม เขตอะไรนะมรดกโลกครับนี่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีผมนี่เองนะครับติดต่อกับอุทัยธานีอะไรเงี้ยครับ นี่ ผมว่าค่อนข้างคลาสสิกนะครับ รอบที่แล้วทำจำนวนออกมาก็มีคนมาแบ่งไปค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับ อันนี้ผมเอามาจากใต้ต้นไม้ของบ้านผมนะครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าบอนสีสายดุสาย dark เนี่ยยิ่งเลี้ยงนอกตู้เนี่ยคือถ้าทำให้เขาได้แสงเยอะนะครับ หรือในตู้ก็ตามเนี่ยถ้าแสงเยอะนะสีเขาจะดำเข้มแบบนี้เลยนะครับ นี่นี่คือเสน่ห์ของเขานะครับ บางทีพรพระร่วงกับทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยครับ เพราะว่าความที่เขาเป็นบอนใบยาวเหมือนกันนะครับ โอ้ยตอนตอนแรกที่ผมเอาเข้ามานะ ผมได้มาในนามทุ่งใหญ่นเรศวรน่ะ คือถ้าเกิดมัน มันไม่แตกใบมาแบบนี้มันเห็นได้ชัดเจนครับถึงความแตกต่างเอาไว้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ให้ดูแล้วกันนะครับ ทีเนี้ยพอมันขึ้นมาแบบเนี้ยโอ้โหดูดิครับทุกท่านดำเมี่ยมเลยจนแบบแยกไม่ออกนะฮะ ก็ถ้าไงเนี่ยถ้าใครอยากหา มาครอบครองเนี่ยก็ลองดูดีๆนะครับว่าสายพันธุ์ที่แท้จริงเขาเป็นยังไงรูปร่างลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะอย่างใบนี้เขาจะห่อขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ ผลสังเกตนะฮะพรพระร่วงใบเขาจะไม่ห่อแบบนี้นะครับ นี่เขาจะออกประมาณป้านแบบนี้นิดหนึ่งนะฮะแล้วลักษณะของพรพระร่วงใบเขาจะยาวกว่านี้ครับเขาเป็นบอนใบยาวเหมือนกันแต่ยาวประมาณนี้นะครับ นี่แต่นี้ทุ่งใหญ่ในสวนใบจะออกป้อมๆนิดนึงเหมือนใบโพธิ์ครับ เลี้ยงนอกตู้ได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ เป็นไงครับเมื่อกี้กับบอนสีทุ่งใหญ่ในสวนของผมนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวครับตัวนี้ก็เป็นตัวรักของผมเลยเนี่ยครับนี่ ชื่อตะวันชิงภพครับนี่มาดูใกล้ๆกันครับว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะฮะนี่ นี่ครับ นี่ต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมเลี้ยงในตู้นะครับใบเขาจะเลยบอกว่าครบสมบูรณ์นิดหนึ่งนะฮะมีตั้งแต่ใบเบี้ยข้างล่างเลยเนี่ยครับยังอยู่ครบเลยนะครับ พรเออไม่ใช่พรพระร่วงครับพูดผิดเอาตะวันชิงภพเนี่ยติดกับพรพระร่วง เพราะชอบพรพระร่วงมากที่สุดเลยฮะในสายดุของผม ตะวันชิงภพนี่ผมก็เป็นหนึ่งตัวนะฮะที่ชอบเหมือนกันสังเกตใบเขานะครับนี่ใบเขาจะหูซ้อนแบบนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของตะวันชิงภพนะครับแล้วก็เป็นบอนใบยาวนะครับเพราะว่าหูเขาฉีกถึงสะดือแบบนี้นะครับนี่สังเกตดีครับกระดูกเขาดำเลยนะฮะ พื้นใบเขาจะใช้คำว่าออกดำนะครับจะสีออกแบบเหมือนสำริดนะฮะนี่ นะฮะบางบางใบสีจะออกสำริดกว่านี้แต่อันนี้ดำผมก็เลยเอาดำๆมาให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็เขาจะมีเป็นพื้นใบเหลือบเขียวแบบนี้กระจายอยู่ทั่วนะครับในบางต้นนะฮะที่ทุกท่านนำเข้ามาเนี่ย ไอ้ที่สีเขียวติดเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าเลือกนะครับควรเลือกประมาณแบบนี้ครับ ที่มีสีออกสำริดเยอะๆหรือสีออกแดงดำแบบนี้เยอะๆนะครับ อันนี้ผมเห็นมีเหลือบด้วยเหลือบเหมือนติดด่าง แต่จริงๆแล้วไม่ไม่ใช่ด่างนะครับเป็นแบบของเขาเลยนี่ผมเคยเห็นบางทีมีติดเขียวแบบนี้ครับ ติดด่างเขียวแบบนี้นะครับ นี่ไอ้ทั่วๆไปเนี่ยครับเขานี่เขาจะเป็นสีประมาณแบบนี้นะครับเวลาเล็กๆนะฮะ นี่ใบสีเขาจะออกแดงแดง แดงอะไรดีล่ะ แดงสีโอ๊กเหรอประมาณนั้นแล้วกันนะครับเนี่ยแดงอย่างที่เห็นเนี่ยครับแล้วกระดูกเขาจะเขียวแบบนี้นะครับ พอโตขึ้นเนี่ยกระดูกเขาจะเริ่มดำไปเรื่อยๆครับนี่ นี่จนถึงใบล่าสุดอย่างเงี้ยฮะเนี่ยในมือผมเนี่ยกระดูกเขาดำชัดเจนเลยนะครับ อ่าแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ การต้องดำแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สายดุสายดำตัวไหนนะครับถ้าเกิด เลี้ยงแรกๆเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเลี้ยงในตู้ก่อนนะครับพอเลี้ยงในตู้ได้งอกงามดีแล้วนะครับจับมานอกตู้ได้สบายๆเลยครับแต่นอกตู้ต้องมีภาชนะรองน้ำเสมอนะครับอย่าลืมนะครับ ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเพราะว่าความชื้นมันจะได้ไม่หายไปไหนนะครับ แต่ที่สำคัญที่สังเกตก็คือใบล่างเนี่ยจะร่วงจะเหี่ยวอันนั้นเป็นเรื่องปกติของบอนนอกตู้นะครับ เพราะบอนนอกตู้เนี่ยเขาจะเร่งสร้างหัวมากกว่าแต่ถ้าในตู้ปุ๊บเนี่ยใบเขาจะเยอะมากกว่าหัวจะน้อยไปลองสังเกตดูดีครับนี่ฮะ ให้ทายฮะอุ้ยทายไม่ได้แล้วเห็นป้ายชื่อผมแล้วในมือผม อันนี้เป็นตะวันชิงภพเหมือนกันครับนี่ อันนี้ตอนนั้นมันเป็นต้นแม่ครับแล้วว่าผมไม่ได้ผ่า ผมก็เลยเอาไปไว้นอกตู้โอ้โหนี่หน่อมาเต็มเลยฮะแต่นี้สภาพไม่สมบูรณ์นะครับแต่ผมให้ดูครับคืออย่างนี้ ใบใหม่ที่เขาออกมาดูดีครับ ดำเปียบเลย เนี่ยฮะแล้วปลายใบเขาจะแหลมด้วยนี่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  อ่ะผมให้ดูอันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวนะฮะนี่ อันนี้คือต้นที่อยู่ในตู้นะครับใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จริงๆที่ถูกต้องใบเป็นแบบนี้ครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งนะฮะไม้นอกตู้เวลาเขาออกมาเนี่ย เขาจะเพี้ยนเพี้ยนในทางดีนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยดำเมี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวผม เปรียบเทียบให้ดูกันใกล้ๆนะฮะนี่ทุกท่าน นี่นี่ดำอย่างนี้เลยฮะ อันนี้คือใบที่งอกมาใหม่นะครับงอกจากหัวจากที่มันยุบไปนะครับนี่ อันนี้คือมีไม้ในตู้ เนี่ยครับ แล้วพื้นใบเขาจะดำชัดมากเส้นล่างแหกก็ชัดมากลักษณะใบยาวเขาก็เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ใบม้วนไม่รู้เกิดจากอะไรน่าจะแบบเป็นโรคอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ แต่อย่าไปใส่ใจนะครับผมเอามาให้ดูก่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมีแผนที่จะต้องผ่าหัวแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกบอนนอกตู้ถ้าเกิดดินมันหมดสภาพนะฮะเราก็เอาเราก็ต้องอาจเปลี่ยนดินด้วยนะครับนี่อย่างนี้ดินแข็งละเนี่ยเนี่ยผมกดไม่ลงเลยนะ เนี่ย ทุกท่านสังเกตนะฮะถ้าเกิดดินที่บ้านเป็นแบบนี้เอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนผมก็อาจจะต้องแยกหน่อเขานะครับแล้วก็ผ่าหัวนิดนึง นี่ที่ผมจำได้มีป้ายชื่อนะฮะทุกท่านอย่าลืมนะครับป้ายชื่อเนี่ยบางคนมองว่าสำคัญนะบางคนก็มองว่าไม่สำคัญ ก็แล้วแต่ความรักของเราอะครับว่ามีให้เขามากแค่ไหนถ้ามีมากปุ๊บเนี่ย เราก็จะจำเขาได้หมดแหละครับ แต่ของผมเนี่ยเยอะเกินเป็นร้อยๆต้นเลยฮะเราก็ต้องนิดหนึ่งครับแล้วโดยเฉพาะไอ้ไม้ที่มันยุบไปอย่างเงี้ยบางทียุบมา เราไม่รู้แล้วครับว่า อันไหนคือต้นอะไรก็ทำป้ายชื่อไว้บ้างก็ดีนะฮะ เป็นไงครับวันนี้กับบอนสีสายดุสายดาร์กของผมนะฮะวันนี้มีมาโชว์แค่สองตัวนะครับเพราะว่ามันมีอยู่สักอีกตัวสองตัวแหละแต่มันยังไม่งอกดีนะฮะยังไม่แตกดีเพราะว่าผมไว้นอกตู้หมดเลยอ่ะไปดูกันอีกครั้งนะครับมาสรุปกันนะฮะนี่ ผมพาไปดูเลยครับ นี่ครับ อันนี้ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับนี่ใบจะมีความคล้ายกับพรพระร่วงมากๆเลยนะฮะแต่พรพระร่วงใบเขายาวนิดหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ นี่เวลาใบแรกออกมาก็จะประมาณแบบนี้นะครับ แต่ใบของทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยตอนที่เขาเล็กๆอยู่นะฮะเป็นไซส์วัยรุ่นเนี่ย ทรงใบจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้เนี่ยโชคดีที่มีหน่อมาทำให้เราได้เห็นเลยนะครับนี่แล้วเขาก็จะมี แต้มเขียวป้ายเขียวบ้างนิดหนึ่งนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ นี่ที่ว่าบางคนบอกว่าเหมือนกันเพราะว่าเม็ดสีชมพูกระจายเหมือนกันแบบนี้นะครับ แต่ในมือของของผมนี่คือทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ แบบนี้นะครับดูแลจำไว้นะครับเราไปเจอที่ไหนนะฮะ โอ้ยแต่ผมบอกนะ ใครที่ชอบไม้ดุไม้ดำไม้ไม้ดำเหมือนผมเนี่ยเจอเนี่ยปรีเข้าหาเลยผมมั่นใจแน่ๆเลยนี่นี่ดูต้นนี้ครับ อันนี้ตะวันชิงภพนะครับนี่ตะวันชิงภพทั่วๆไปเป็นแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเลี้ยงในตู้นะฮะแล้วสีเขาดำดีมากๆก็เลยเอามานอกตู้เลยนี่ เพื่ออยากให้มันดำอีกนะครับ ส่วนต้นนี้ครับนี่เป็นตะวันชิงภพเหมือนกันนะฮะแต่เป็นใบที่แตกออกมาใหม่นะครับ จากหัวที่มันยุบไปนี่เขาจะดำเข้มชัดเจนแบบนี้เลยนะครับและใบยาว บางคนอาจจะมองนะว่าเอ้ย เมื่อกี้ใบที่บอกมามันไม่ใช่แบบนี้นี่ทำไมใบยาวเป็นลักษณะที่ผิดเพี้ยนไปในทางที่ดีนะครับเวลาบอนเขาขึ้นมาใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาใหม่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยไปลองสังเกตดูนะครับรอบๆบ้านเรานะครับ ถ้าใบที่เขาแตกขึ้นมาใหม่อ่ะจะไม่เหมือนของเดิมหรอกครับ ใช้คำนี้ครับสวยกว่าเดิมทุกต้นเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะนำความรู้ดีๆแบบนี้ฮะมาแบ่งปันนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเป็นความรู้ในสไตล์ผมนะครับสไตล์ง่ายๆสไตล์เอเมืองกาญจน์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับผมจะพาทุกท่านไปชมบอนในสวนผมสม่ำเสมอแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงไหนจะมีอะไรมาแบ่งปันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ดูนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ